โอ้โห
ชลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่167กรุงเทพกันตังค่ะ
กรุงเทพกันตังนะคะทุกคนใช้รถจากALSTHOMค่ะ 4221 นะคะทุกคน สถานีที่จอดสถานีต่อไปคือสถานีบางบำรุค่ะ บางบำรุตลิ่งชัน ไม่รู้สารยาเลยหรอ รถเร็วที่ 167 นะคะทุกคน กรุงเทพกันตัง
ขบวนรถชานเมืองขบวน 313 กรุงเทพ ชุมทางบ้านภาชีมีผู้โดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่บนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ชั้น 2ตู้นอนชั้น2แล้วก็ค่อยจะเป็นแอร์นะคะทุกคน แล้วก็ขบวนที่จอดอยู่ในชานชาลาทางที่3นะคะเป็นขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่313ค่ะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ไปทางสถานีชุมทางบ้านภาชี ขบวนรถจากALSTHOMนะคะ4205ค่ะ อีกแล้วอ่ะเรามาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน
สถานีชุมทางบาง บ้านที่ชานชาลาปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีค่ะ
บ้านภาชีนะคะทุกคน
Why do I fool
You close and then ask you to stay. If I didn't say that, why is it so hard to say? If I didn't say.